สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมไพ่ป๊อกเด้งค่าย mt poker กับ e l a Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพกทุนมาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สนามขั้นกลางนะคะ ลงเดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ บาทจ้าอ่ารอคู่ขารอคู่คนเล่นอื่นๆนะจ๊ะอู้จะกูบอกอีหยังสูเอาลงไปห้าสิบปอกเก้าเด้งมาค่ะ
ไพ่เก้า
รอบแรก วันนี้ทุนน้อยๆกับ หนึ่งร้อย บาททุกคนโอ้โหเจ้ามือหลอดบูดไปค่ะ เอาสวยงามค่ะ รอบแรกบวกมา เก้าสิบห้า ค่ะทุกคนค่ะ มาจากรอบที่สองของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่หนึ่งร้อยเลย อย่าเด้งก็พอ โชว์โอ้โหขอแปดเข้าได้ไหม ขอแปดเข้าได้ไหมอ้ายแต้มเดียวบอดไปดิ โอ้โหโดนเจ็ดแต้มเจ้ามือไปค่ะ
หนึ่งแต้ม
ทุกคนค่ะกำไรเมื่อกี้โดนไปซะงั้น มารอบนี้ รอรอเหมือนเดิมทุกคนค่ะ รอคู่ขาเหมือนเดิมรอบนี้เราลงไปที่หนึ่งร้อยจ้าเอาห้าแต้มห้าแต้มดึงไพ่เลยค่ะสามใบ เอาแปดหลัง
แปดแต้ม
เอ้ยมึงเก้าหลังโอ้โหจะบ้า เก้าสิบสาม บาทสุดท้ายทุกคนค่ะ เก้าสิบสาม บาทสุดท้ายของเราค่ะ มารอบนี้ขอลงไปที่ห้าสิบ บอกเก้ามาโอ้โหห้าแต้มว่ะมาดึงไพ่มาโอ้โหดึงจะแปดดึงจะแปดยังจะดึงแปดเข้าอีกอ้าวเจ้ามือหนึ่งแต้มทุกคนค่ะถือว่ายังมีบุญยังมีโชคอยู่นะจ๊ะอ่ะสามแต้มได้กินค่ะขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบจ้ะ
สามแต้ม
มารอบนี้ทุกคนค่ะใส่ไปห้าสิบค่ะ โชว์อาร์ปอกเก้าไปค่ะสวยงามจ้าอ่ะใครที่ดูอยู่นะคะ
ไพ่เก้า
อยากจะลองเล่นอยากจะลองตามเกมไพ่ป๊อกเด้งนะคะ อยู่ค่าย mt poker นะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลย หรือว่าจะเป็น แอท บี เอ็ม เจ็ดเก้า กันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวอ่าไพ่ป๊อกเด้งให้ด้วยนะคะ รอบนี้หกแต้มค่ะ กดข้ามไปเลยเจ้ามือดึงไหมบอดไปเออเจ้ามือหนึ่งแต้ม
หกแต้ม
อ่ะสวยงามค่ะทุกคนค่ะ อ่ะรอคู่ค่ะเหมือนเดิมเขาจะเปลี่ยนโต๊ะไปเรื่อยๆนะคะมาค่ะรอบนี้ใส่ไปที่หนึ่งร้อยโอ้โหบอดว่ะ ดึงแต้มมาลูกขอแปดขอเก้าเออแปดแต้มเออเจ้ามือสี่แต้มโอ้โหเพื่อน
แปดแต้ม
straight flush ทุกคนไม่ได้ดูไพ่คนอื่นเลยโอ้โห รอบนี้แทบจะแจกทั้งวง มารอบนี้เราใส่ไปอีกหนึ่งร้อยจ้า กำไรอันน้อยนี้ทุกคนค่ะเอาห้าแต้มว่ะ ห้าแต้มมาดึงมา โอ้โหเท่าเดิม
ห้าแต้ม
โอ้โหไม่น่าดึงเลยอ่ะไม่งั้นมันก็สี่แต้มเท่าเดิมอ่ะอ่ะรอบนี้โดนไปทุกคนค่ะโอ้โหฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้ด้วยค่ะทุกคนเราจะทำกำไรได้ไหมอ่ะรอบนี้ใส่ไปสองร้อยเลย
ไพ่เก้า
อ้าวปอกเก้าสองเด้ง ปอกเก้าสองเด้งว่ะบวกมาแน่นอนรอบนี้โอ้โหเจ้ามือแปดหลังเราปอกเก้าสองเด้งค่ะอ่ะบวกมาสองร้อยหกสิบสี่กำไรขึ้นมาห้าร้อยแล้ว มารอบนี้ใส่ไปอีกสองร้อยเลยทุกคน กำไรต้องมาแล้วจังหวะนี้โชะไปโอ้โหขอห้าขอแปดขอห้าขอแปดอู้หูสองสามเด้งเจ้ามือบอดดิ
สองแต้ม
อ้ายเจ้ามือสองแต้มเราบวกค่ะทุกคนค่ะเราสามใบสามเด้งค่ะทุกคนเราชนะจ้าโอ้โหขึ้นหลักพันทุกคนอ่ะรอบนี้ใส่ไปแค่ห้าสิบพอ โอ้โหห้าแต้มรอบนี้ไม่ดึงทุกคนค่ะรอบนี้ไม่ดึงค่ะ
ห้าแต้ม
เอาเจ้ามือเจ็ดเด้งว่ะ โอ้โหเหลือเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มารอบนี้ใส่ไปที่หนึ่งร้อยเลยละกัน อ้าวป๊อกแปดจ้าโอ้โหลูกนี้ใส่ไปห้าร้อยดีกว่าถ้าจะป๊อกอะอ้าวเจ้ามือสองแต้มค่ะเกมไพ่ป๊อกเด้งค่ายนี้ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงทุกคนค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะคะใครที่อยากลองก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะอารอบนี้นะคะเราขอใส่ไปที่สองร้อยเลยละกันทุกคนจะรีบปั้นกำไรนะคะอ้าวป๊อกแปดสองเด้งว่าสวยงามจ้ารอดแล้วค่ะเจ้ามือไม่ป๊อกเอ้ยตั้งแต่เล่นมาเจ้ามือยังไม่ป๊อกสักรอบเลยนะ
ไพ่แปด ไพ่แปด
เอาวันนี้ถือว่าดวงเฮงดวงปังค่ะทุกคนค่ะกำไรขึ้นมาพันสี่ มากำไรพันสี่ทุกคนค่ะมารอบนี้เราลงไปรอบสุดท้ายเลยละกัน
ศูนย์แต้ม
ไม่สิอีกรอบนึงดีกว่าทุกคนพันสาม โอ้โหโดนไปห้าสิบดีนะใส่ไปแค่ห้าสิบอะ อ่ะรอคู่ขาทุกคนค่ะรอคู่ขารอบนี้เราจะลงรอบสุดท้ายทุกคนค่ะเราจะลงไปอ่ะที่ห้าร้อยเลยละกันทุกคนรอบสุดท้ายของเรานะคะเดี๋ยวลงไปที่ห้าร้อยเลยโชว์โอ้โหขอขอบแหม่มได้ไหมไอ้สามเต้มว่ะโดนแน่เลยทุกคนเอาเจ้ามือบอดค่ะเจ้ามือบอดกำไรพันแปดทุกคนทุนเพียงหนึ่งร้อยเท่านั้นค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยนะคะบ๊ายบายจ้า
สามแต้ม